Gizmo ตัวละครใหม่ใน Delta Force ที่บอกเลยว่าโคตรกากในโหมด Warfare เพราะอะไร เดี๋ยวมาพูดเรื่อง skill ของเขาครับว่าทำไมมันถึงกากมากๆในโหมด Warfare ครับ skill นี้นะครับหลักๆเลย มันมีสามอันในการ activate ทีหนึ่งซึ่งใน Warfare คนมันอ่ะผมเอาใน Victory Unite ก็ได้โหมดแข่งอะไรเงี้ยมันมีถึง ยี่สิบ คน อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้โดนทุกคนหรือว่าถ้าศัตรูวิ่งเข้ามาสัก สี่ห้า คนก็อาจจะโดนอย่างมากคือคน สอง คน แต่ว่าแล้วจะสู้ยังไงต่ออะไรแบบนี้ดังนั้น ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ความเป็นทีมค่อนข้างสูงนะครับ Smoke Mine อันนี้ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าด้วยความที่ map map Warfare มันกว้างมากอ่ะผมว่าถ้าด่านไม่แคบจริง หรือไม่ได้เล่นในห้องแคบๆจริง มันก็อาจจะไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ ส่วน ultimate เนี่ยอันนี้ก็ยิ่งแบบสบายๆเลยคือคุณกดปล่อยไปอ่ะมันอาจจะดีจริงมันอาจจะเข้าไปชาร์จคนได้แต่ถ้าศัตรูมี สอง ตัวก็คือจบแล้วนะครับเพื่ออาจจะโดนล็อกแต่ว่าโดนอีกตัวหนึ่งยิงอะไรแบบนี้อืมและแถมว่าคนที่โดนตาข่ายเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมว่า คือมาโดนตาข่ายนะ แต่ว่าแป๊บเดียวแล้วเขาก็สามารถยิงต่อได้นะ ไม่ใช่ว่าโดนตาข่ายแล้วยิงไม่ได้นะ คือมันจะพังงะแค่แป๊บหนึ่งแล้วก็จะมีตาข่ายมาบังซึ่งกดค้างไว้ก็ได้ครับถ้าโดนชาร์จอะไรแบบนี้นะครับทำให้ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบทำอะไรไม่ได้เลยในในโหมด Warfare